สวัสดีผมณเดชน์ คูกิมิยะวันนี้เรามาเล่นเลเซอร์ยามว่างกันเนื่องจากผมโดนปลดเกษียณ ว่าเลเซอร์เหรอไม่ชอบเล่นชอบทางนี้ก็ได้ บ้ายอจริงนะแกเนี่ย เอ้ยเบื่อว่ะดูคลิปโป๊แป๊บหนึ่งโซระเอาอีกตอนนี้กำลังดังนะ แต่หน้าเธอคุ้นๆเหลือเกินนะ สนใจทำงานผ่านเน็ต24 ชั่วโมงไหมคะวันละ300 400ส้นตีนเด้อไอ้ห่าลาก โอ้ยขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไร เล่นเลเซอร์ต่อไร้สาระเหลือเกินอุ๊ย ไอ้เพื่อนย่างไปไหนเนี่ยฮัลโหลสวัสดีนะเราเองสวัสดีนะเราเองจำได้เราเปล่าจำได้เปล่าเพื่อนนายไงเจมส์จิรายุทธเนี่ยคนดังดังเหรอดังดังกูปิดได้อ่ะ ว่าแต่เพลงนี้คุ้นๆนะ ใครเข้ามาชาลาเฮชาลาแถวนี้ จะโกนหาพ่อ Happy Birthday subscribe ผมด้วยเรียบร้อยโอ้โหรีบเปิดเลยนะอุ๊ย เมื่อกี้กูเห็นคุ้นๆนะผีอาเบะปะวะเฮ้ย อาเบะเหรอ อาเบะลิจะสู้กับณเดชน์เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย กูหมั่นไส้ณเดชน์มาตั้งนานแล้วกูต้องหาทางเล่นงานให้ได้ก่อนณเดชน์ใช่ไหมสวัสดีณเดชน์อุ๊ยณเดชน์เวอร์ชันใหม่เคยเห็นปะล่ะณเดชน์หล่อไหมล่ะเล่นกีตาร์เนี่ยณเดชน์นะจ๊ะ อุ้ยณเดชน์เหรอเวอร์ชันนี้ไม่เคยเห็นงั้นขอถ่ายลงอินสตาแกรมก่อน ขอบคุณจ้า ไปแล้วนะ มันงงอะไรฮะ กูฉันนี่ไงณเดชน์คูกิมิยะเนี่ยออกจะโด่งดังหล่อกว่าเจมส์จิรายุทธ เอรู้สึกเมื่อกี้เหมือนคุณๆนะเหมือนเป็นเจมส์จิเพราะว่ามาถ่ายรูปเมื่อกี้ หรือว่าฉันคิดไปเองเนี่ยฮะ ไม่มั้งฉันคงคิดไปเองอ่ะ อ๋ออย่าลืม subscribe ด้วยนะอย่าลืมผมณเดชน์คูกิมิยะนะณเดชน์